สวัสดีครับ ผมนายแพทย์วรพจน์ นรสุชา อายุรแพทย์โรคทางเดินอาหารและโรคตับ โรงพยาบาลสิริเวชจันทบุรีครับ จะแนะนำเรื่องการส่องกล้องกระเพาะอาหารและลำไส้ คือการใช้กล้องขนาดเล็กตรวจหารอยโรคในกระเพาะอาหารและลำไส้เล็กหรือลำไส้ใหญ่ เพื่อทำการวินิจฉัยและสามารถทำการรักษาไปด้วยกันในบางกรณี เช่นการตรวจหาจุดเลือดออกในกระเพาะอาหาร หรือลำไส้เล็กส่วนต้น เมื่อพบแล้วก็สามารถจะทำการใช้ลวดไฟฟ้าจี้เพื่อหยุดเลือด หรือในกรณีที่เป็นติ่งเนื้อในลำไส้ใหญ่ก็สามารถทำการตัดติ่งเนื้อออกเพื่อทำการตรวจเพิ่มเติมได้ครับ ในกระบวนการส่องกล้องกระเพาะอาหารและลำไส้เล็กส่วนต้นจะมีการให้ผู้ป่วยกลั้วคอและพ่นด้วยยาชาเฉพาะที่ เพื่อทำให้บริเวณลำคอและกล่องเสียงมีอาการชาเพื่อลดอาการไม่สุขสบายระหว่างการส่องกล้อง หรืออาจจะให้วิสัญญีแพทย์ช่วยทำให้ผู้รับการตรวจเนี่ยหลับหรือลดเพื่อลดอาการระคายเคืองโดยการใช้ยาสลบที่มีฤทธิ์สั้น หรืออาจจะใช้วิธีการอื่นตามความเหมาะสมกับผู้รับบริการแต่ละท่าน ในกรณีการส่องกล้องลำไส้ใหญ่มักจะให้วิสัญญีแพทย์ช่วยทำให้ผู้รับการตรวจหลับเพื่อลดอาการไม่สุขสบายและทำให้ผู้รับการตรวจได้รับความสะดวกมากขึ้นโดยวิธีการที่เหมาะสมกับผู้รับการตรวจแต่ละท่านครับ ข้อแรกเพื่อช่วยในการวินิจฉัยและรักษารอยโรคและในบางกรณีสามารถทำการรักษาได้ในเวลาเดียวกัน อย่างเช่นในกรณีหาจุดเลือดออกในกระเพาะอาหาร หรือการส่องกล้องเพื่อนำวัตถุแปลกปลอมออกจากในทางเดินอาหาร ในกรณีที่เด็กกลืนเหรียญเข้าไปในกระเพาะ สอง สามารถตัดชิ้นเนื้อเพื่อทำการวินิจฉัยเพิ่มเติมได้ ข้อสาม ระยะเวลาในการตรวจจะสั้นกว่าการผ่าตัด เช่นในกรณีของการที่หาและรักษาจุดเลือดออกในทางเดินอาหาร เพื่อส่องกล้องก็จะฟื้นตัวได้เร็วกว่าการผ่าตัด ข้อสี่ สามารถจะลดอัตราการสูญเสียเลือดในกรณีที่เป็นเลือดออกในทางเดินอาหารได้ครับ ข้อแรกผู้รับการตรวจควรจะงดน้ำและอาหารเนี่ยก่อนการรับการตรวจเป็นเวลาอย่างน้อย หก ชั่วโมง โดยจะสะดวกสำหรับผู้รับบริการถ้าจะเป็นการงดน้ำและอาหารหลังเที่ยงคืนและทำการตรวจในช่วงเช้า เนื่องจากไม่ทำให้ผู้ป่วยเนี่ยมีอาการหิวมาก ข้อสอง ผู้รับการตรวจหรือญาติผู้ดูแลควรจะแจ้งให้แพทย์ทราบว่ารับประทานยาหรือมีโรคประจำตัวอะไรบ้าง เพื่อทำการปรับขนาดยาหรือตารางการรับประทานยา ซึ่งอาจจะมีผลกระทบจากการงดอาหารหรือมีผลกระทบต่อการส่องกล้องได้ เช่นในกรณีที่รับประทานยาละลายลิ่มเลือด อาจจะทำให้มีอาการเลือดออกง่าย และก็หยุดยากในระหว่างที่ทำการตัดชิ้นเนื้อในระหว่างการส่องกล้อง การเตรียมลำไส้ก่อนการส่องกล้องลำไส้ใหญ่ควรจะมีการจะต้องมีการรับประทานยาระบาย แล้วก็มีการสวนล้างลำไส้เพื่อให้ลำไส้สะอาด เพื่อทำการตรวจได้ง่ายขึ้น โดยจะให้ผู้รับบริการเนี่ยทำการเตรียมลำไส้ในโรงพยาบาลเพื่อความสะดวกและก็ปลอดภัย ต่อไปการตรวจเลือดเพื่อทำการเช็คค่าความเข้มของเลือด การทำงานของไต และก็การแข็งตัวของเลือดเพื่อความปลอดภัยของผู้รับบริการนะครับ มีการให้น้ำเกลือกับผู้รับบริการเพื่อลดความเสี่ยงจากการสูญเสียน้ำและเกลือแร่ระหว่างการเตรียมลำไส้ แล้วก็เพื่อสำหรับให้ยาในโดยวิสัญญีแพทย์ในระหว่างการส่องกล้องครับ มันสังเกตตัวเองถ้ามีอาการผิดปกติอย่างเช่นท้องอืด อาหารไม่ย่อย คลื่นไส้อาเจียน ถ่ายอุจจาระดำหรือถ่ายผิดปกติ ควรจะมาพบแพทย์เพื่อทำการตรวจเพิ่มเติมนะครับ